แม่เต้า
เออ
เจ้าเห็นไอ้สำรองบ่
เอากูเห็นมันคันยาแม่สมอยู่เด้วังหนึ่งหัน
ฟังไหล
วังหนึ่งนั่น
เอาไป
เดียวนี่
คือบ่เห็นมันสันบาทนี่
มันบ่แม่นมันนิมิตเป็นบ่
ห่วย บ่พอจักเที่ยแม่ใหญ่
ว้ายกูเห็นมันคันยาแม่สม
พระเจ้ามันแล่นรีบข่อยสิเด้
ยัดใส่ขวดของมันเนี่ยมันสิหัวไปทางใด
มันคันเนาะมันสมอยู่ติแม่ใหญ่
เออเออมันยัดไม่ยอดแม่สมใส่ขวดอยู่กูว่า
มันก็น่ะ ข่อยไปซ่องเบิ่งใหม่อีกก็น่ะหามันรีข่อย
ไปเบิ่งดู
ตาม มันไปไสล่ะมันอยู่เฮียนบ่น้อ มายามใดกูคือบ่พ้อมันจักเที่ยแท้ มันไปจั่งใด ป้าโธ่ มันยืมเงินกูเลย สองเดือนแล้วมันว่าสิ้นเดือนสิ้นเดือน กูมายามใดก็บ่พ้อจักเที่ย เป็นจั่งใดเนี่ยเหรอ ก็โพดคือเหลือแท้ มาจั่งใดก็พ้อยามเช้าก็บ่พ้อยามแลงก็บ่พ้อ โอ้ยบัดยามมันอยากได้มันคือเว้าง่ายตายแม่มันแท้ บัดเอามาแล้วมันคือเสยคือหมาขี้แท้ โอ้ย กูก็มาเงิดมางอแท้น้อ กูสมาสูญหลายแท้น้อ กูมาบ่พ้อมันน้อ มันไปจั่งใดยังวะ มันไปไสมาไส มันบ่มีคนเห็นมันบ่ นำหมู่นี่ก็ได้หึ มันคือโพดคือเหลือแท้ เออกูสูนว่ะ ใจหายมายามใดก็บ่เห็นจักเที่ยแหม มันหลบได้หลบหนีตายแม่มันแท้ มื้อใดมันสิเอาไปให้กู บัดยามเอาว่าซั่น สิ้นเดือน สิ้นเดือนคุณพี่สิ้นเดือน สิ้นเดือนแม่มันสิเบิดเป็นจักเที่ยบ่เดือน เบิดเดือนนี้ก็เดือนใหม่อีกหั่นเด้ โอ้ยเว้ามากูจะ กูเข้าตำแน่คันมันกูพ้อกูก็สูญหลายแท้เนาะ กูสูนมันบ่ได้อีกดอกกูนี่ เป็นจั่งซี้ มายามใดก็บ่เห็นหน้ามันจักเที่ยกูเห็นหน้ามันคักๆจักเที่ยนี่นะ มันบ่สมความเว้ามันแท้ ห่ามันนี่
哎呦我的妈！ Oh my god.